สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ABC บันเทิง อีกไม่กี่วันก็จะกล่าวอำลาปี 2022 แล้วนะคะคุณผู้ชม และก็ต้อนรับปีใหม่ก็คือปี 2023 อย่างเป็นทางการ ซึ่งใครๆ หลายๆ คนรวมทั้งแอดมินเองก็หวังว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีมากขึ้นและก็ทุกๆปีนะคะ ในวันปีใหม่สื่อดังอย่าง Dispatch นะคะ ก็มีประเพณีของตัวเองด้วยนะคะคุณผู้ชม ซึ่งประเพณีที่ว่านี้ก็คือการเปิดเผยความสัมพันธ์ของคู่รักคนดังเกาหลีค่ะ แหมจะเป็นใครกันนะ และสำหรับในปี 2023 นี้นะคะ ชาวเน็ตในเกาหลีเองก็มีการสนทนาเพื่อทำนายตัวตนของนักร้องหรือว่าไอดอลนักแสดงที่จะเป็นเป้าหมายแรกที่ Dispatch จะออกมาแฉว่าใครแอบคบกันนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ซึ่งงานนี้นะคะ ชาวเน็ตเองก็คาดว่าจะเป็นคู่นี้ค่ะ คู่ที่มีสิทธิ์จะเป็นคู่รักปีใหม่ นั่นก็คือคู่ของพระเอกซุปตาสุดหล่ออีมินโฮของเราค่ะ และก็นักแสดงสาวยอนอูนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วทั้งคู่ก็เคยตกเป็นข่าวลือว่าออกเดทกันโดย Dispatch เมื่อปลายเดือนสิงหาคมปี 2021 นะคะ และแน่นอนค่ะ ทั้งคู่ก็ปฏิเสธทันทีนะคะ ไม่เพียงแค่นั้นนะคะ กลางเดือนพฤศจิกายนปี 2022 ก็มีข่าวลือออกมาอีก ของการออกเดทระหว่างหนุ่มอีมินโฮแล้วก็ยอนอูด้วยนะคะ ก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ซึ่งทั้งคู่เองก็ยืนยันนอนยันค่ะว่าเป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันค่ะคุณผู้ชม อย่างไรก็ตามนะคะ คู่รักอีมินโฮแล้วก็ยอนอูก็เป็นหนึ่งในคู่ที่อยู่ในสายตาของ Dispatch ประมาณว่าแอบมองเธออยู่นะจ๊ะนะคะ ไม่รู้ว่าวันที่ 1 มกราคมปี 2023 นี้จะมีการประกาศว่าทั้งคู่เป็นคู่รักหรือว่าเป็นคู่เดทกันจริงๆหรือเปล่า ยังไงต้องติดตามชมกันด้วยนะคะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ คิดว่าน่าจะเป็นคู่ไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ABC บันเทิงด้วยนะคะ และถ้าท่านไม่อยากพลาดสาระบันเทิงบันเทิงจากช่องของเรา ก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ หวังว่าคงจะเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย